สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการนะครับผม วันนี้
ขอบคุณครับ
วันนี้วันที่
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเสาร์ครับผม
ก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมนะ แล้วก็กราบเรียนเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะครับผมนะเอ่อกราบขออภัยครับผมนะ ก็อ่าที่น้องใส่แว่นไม่ใช่เพราะความเท่นะครับผมนะ ที่น้องใส่แว่นไม่ใช่เพราะความเท่นะครับผมนะ แต่เนื่องจากว่าน้องมองเห็นในข้างเดียวครับผมนะ ในข้างเดียวที่มองเห็นก็คือสั้นมากด้วยนะครับผมนะ น้องอ่า แพ้แสงนีออนนิดนึงครับผมนะ แพ้แสงนีออนนิดนึงอ่า น้องแพ้แสงนีออนนิดนึงครับผมนะ แล้วก็ทำให้ต้องใส่แว่นกันแสงนีออนครับผมนะ เพื่ออ่ารักษาสายตาของน้องนิดนึงครับผมนะ ยังไงก็อ่า ถ้าหากดูไม่สุภาพแล้วต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วก็กราบขอบคุณอย่างสูงที่ทุกท่านเมตตานะครับผมนะ ก็กราบเรียนทุกท่านนะผมนะ ก็ อยากให้ทุกท่านนะผมนะ เข้ามาอ่านในป้ายให้หมดนะผมนะ ในป้ายอ่าดูให้หมดครับผมนะ แล้วก็ถ้าทุกท่านอ่านหมดแล้วยังไม่เข้าใจนะผมนะ ก็รบกวนทุกท่านเข้าไปในช่องอ่าในช่อง TikTok ครับผมนะ ชื่อเด็กพิการ อ่าตามหาความเป็นธรรมห้าแล้วผมนะ เด็กพิการตามหาความเป็นธรรมห้าแล้วผมนะ ก็ ก็ผมลงไว้ทั้งหมดตอนนี้ สามสิบสาม คลิปแล้วผมนะ ถ้าทุกคนอ่าเข้าไปชมหมดแล้วทุกคนจะเข้าใจนะผมนะว่าอ่า เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวน้องเด็กพิการนะผมนะ ฝากทุกท่านด้วยนะผมนะ ฝากทุกท่านอ่าเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการด้วยนะผมนะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ขายประกาศนะผมนะ ยังไม่ได้ขายประกาศนะผมนะ ก็อ่าอีกสักพักหนึ่งคงขายครับผมนะ อีกสักพักคงกลับมาเลี้ยงแล้วก็ขายเหมือนเดิมครับผมนะ ตอนนี้ก็ทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้กับอ่าครอบครัวน้องเด็กพิการได้ลุกขึ้นสู้กับความไม่เป็นธรรมด้วยครับผมนะ ยังไงก็ฝากทุกท่านเข้ามาชมกันเยอะๆครับผมนะ แล้วก็ชมกันแล้วก็ช่วยกันอ่าช่วยกันกดติดตามแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับผมนะ ยังไงก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับ อ่า เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการเยอะๆด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
จัดไปขอบคุณสองอย่างขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมจัดไป
ขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้าจ้าจ้า I love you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  ขอบคุณครับ ปังปังปัง ตู้ตู้ตู้อาเหมยล่าเหอ อาเหมยล่าเหอ ปังปังปัง ตู้ตู้ตู้หน่าเยี่ยมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็กราบคุณแม่อย่างสูงครับผมนะก็อ่าน้องก็เคยอ่าอ่าเมื่อก่อนเป็นก็น้องเด็กพิการขายประกัดด้วยนะครับผมนะก็น้องเด็กพิการขายประกัดด้วยนะครับผมอ่าก็ถ้าทุกคนจำได้ครับผมนะก็หรืออีกชื่อนึงก็เป็น Special Chill Beta นะผมนะยังไงก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
อ่า แล้วก็อย่าลืมนะผมนะถ้าทุกคนอ่านในป้ายแล้วยังไม่เข้าใจนะผมนะแล้วอ่านในป้ายทั้งหมดแล้วยังข้องใจอยู่นะผมนะก็กราบกราบเรียนทุกท่านเข้าไปอ่าที่ช่อง TikTok เด็กพิการตามหาความเป็นธรรมห้านะผมนะเด็กพิการตามหาความความเป็นธรรมห้าในช่อง TikTok ครับผมนะผมลงไว้สามสิบกว่าคลิป ทุกท่านดูให้หมดครับผมนะแล้วก็ทุกท่านจะเข้าใจนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวน้องเด็กพิการนะครับผมนะก็สามสิบคลิปสามสิบกว่าคลิปก็ยังไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดครับผมนะก็ความเร็วพวกมันยังมีอีกเยอะครับผมนะยังไงก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการเยอะๆด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาต ลงไลฟ์ตอนนี้ก่อนนะครับผมนะยังไงก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องพิการเยอะๆด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตทุกท่านขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผม
ขอบคุณครับ